อันยองยองนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ถึงคิวของคลิปเปิดกล่องหลังจบกิจกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็ กล่องเราก็เรียกเป็นกล่องดารุมะอยู่แล้วนะคะ ก็ลุ้น มาดำเหมือนเดิมนะเพราะมันใช้เยอะเหลือเกินนะคะเอามาลุ้นกันว่ารอบนี้เราจะได้อะไรดีบ้างเนี่ยเปิดมาก็ได้4ดาวแล้ว1อันนี้คือเทสเนาะนึกว่าผิดกล่อง เดี๋ยวมาดูว่า4ล้านเราจะได้อะไรบ้างเรื่องนี้ ไหนดูซิ เศษม้าดำ1อุ้ยเศษ2เราได้เป็นตัวไหมมาลุ้นกัน สาธุโนพันเตนะทุกคน ว้าย4ดาว2ตัว เราได้เศษมา4เศษแล้วนะ6เศษนะคะ7หรอ ได้เป็นตัวไหมอ่ะวันนี้ดวงดีนะแถบ 10% มันยังออกเลยเนี่ย หรือว่าไม่มีมันมีจริงๆหรอ อู้แต่ก็ได้เศษเยอะนะ อ่ะกล่องสุดท้าย อุ้ยน่าจะ10เศษได้อยู่นะ อ่ะก็ถือว่าโอเค4ล้านแรก10เศษก็คุ้มไหมล่ะ ก็คุ้มละมั้งนะคะเรื่องนี้ อ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับการเปิดกล่อง แลกแต้มหลังจบกิจกรรมโปโตตมะก็รอดูละกันรู้สึกว่าเดือนหน้าเราจะว่างนะคะอาจจะไม่มีกิจอะไรหรืออาจจะมีอะไรก็รอชมละกันแต่ตัวใหม่ตัวนี้เซิร์ฟจีนก็ยังไม่ประกาศอะไรเลยเราก็ไม่รู้เหมือนกัน รอชมละกันนะคะว่าบาปต่อไปจะเป็นใครเรื่องนี้ โอเคเนาะสำหรับใครดูคลิปก็ ขอให้โชคดีละกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็อันยองนะคะทุกคน